โอ้แม่งโคตรตึง
จับเสือก่อนแหละ เสือไฟว่ะเราสะสมธาตุไฟจริงๆว่ะ ให้หมดเลยแล้วกัน
เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย
อุ้ย
โอ้ย
พี่โดนอีแรงเหรอ
ตายอะ ตายอะ
บอกแล้วให้พี่ใส่ชุดเกราะพี่ไม่เชื่อผม
ไม่ตายไม่ตายขี้เกียจซ่อม
ไม่ใส่พี่ก็โดนตีดี
ตายเกิดใหม่ไงเกิดใหม่ได้
ตายเกิดไหมไหนอ่ะ โอ้ เดี๋ยวพี่นู่นไหน อยู่ไทยแลนด์นัสอยู่กับ ทีเล็กไฟเวล180เองว่ะ อ้าวอ้าวมันจะกัดกันแล้วว่ายสองตัวนั้นอ่ะ นี่แน่ เอามันพวกเดียวกันนี่หว่าธาตุไฟมันไม่กัดกันนี่หว่าน่ะ
เฮ้ยตัวอะไรเวล500อ่ะ อยู่ไทยว่ะ
ใช่แล้วอยู่ไทยแลนด์นั้น
ไอ้โอ้จับดิเวล500อ่ะ
นี่ไงตัวนี้แหละที่ผมจะจับมันอ่ะ อุ้ย อู้มันกัดแรงอยู่นะอู้
เฮียกูบังคับตัวไม่ได้โอ้กูบังคับตัวไม่ได้
โอ้ โอ้ผมก็บังคับไม่ได้เหมือนกันพี่ผมบังคับไม่ได้เหมือนกัน ชิบหายแล้ว
โคตรนานกูบอกเลยโคตรนาน
ชิบหายแล้ว พี่ผมโดนกัดยับโอ้มันกัดแรงมาก
โคตรนานกูบอกเลยโคตรนาน
โอ้ผมวิ่งไปไหนไม่รู้ผมวิ่งไปไหนไม่รู้
หายละ เอาเร็ว
มาผมติดบั๊กอยู่ พี่ต้องฆ่าทีเล็กก่อนเปล่าอ่ะทีเล็กอ่ะ
มาแล้วโอ้
ไหนพี่ทีเล็กอะพี่ฆ่ามัน อยู่ไหนอะ เรื่องการอยู่ไทยแลนด์
ไปตียูไทยเลยทางนู้นน่ะกูฆ่าทีเล็กเอง
อยู่ไทยไปฆ่าใครวะน่ะมันตามใครไปอ่ะ
ฆ่าหมดแล้ว
โอเคพี่ เดี๋ยวตัวนี้แหละ กัดแรงเหรอกัดแรงเหรอได้ข่าวว่ากัดแรงเหรออุ้ย โอ้ยบังคับตัวไม่ได้อีกแล้ว โอ้โหมันไล่กัดผม
ไอ้โอ้ไม่รีบฆ่ามันอ่ะอู้
มันกัดผมโคตรแรงเลยว่ะ
โอ้ไม่เป็นว่ะโอ้ไม่เป็นไม่เป็น
กัดผมโคตรแรง พี่ลองมาจับมันพี่จับยังไงพี่ยิงมันดิ
โอ้ ไม่ยิงไม่ยิงแรงนะ
มันบังคับตัวยากอ่ะ
ไม่ยิง no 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 ขี้เกียจขี้เกียจ
จบแล้ว ให้ความร่วมมือเลย
ตีหมีแล้วเอาแล้วมึง
เอาดีผมตีกับหมีมา
ไอ้หมีเว ล500ไอ้เหี้ยหมีหมีโหด
มี300 พี่มีไฟ360
เอาแล้วไอ้เหี้ย <laughs> ผมไม่จับมันนะ
พี่ชอบกูเรื่อง พี่จับมันดีพี่ยิงมันหน่อยเร็ว
ไม่ยิงยิงยาก เออไหนละโอ้ก็เตะได้น่ะ
เออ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 
เตะเตะเตะอย่าดูให้เตะอีกเตะอีกรัวๆเลยรัวๆเลยรัวๆเลย
เออเออ เออรัวรัวสุดแล้วพี่ไม่รู้จะหยิกแล้วพี่โอ้ผมติดสถานะอีกแล้ว
รัวๆเลย
ผมคุมตัวไม่ได้ผมคุมตัวไม่ได้ผม
เลย มันตามหาโอแล้วมันตามหาโออยู่
คุมไม่ได้โอ้ยผมครึ่งหลอดแล้วพี่แม่งตีโคตรแรง
เนี่ย เดี๋ยวพี่วิ่งไปหามันก่อน อ่ะเดี๋ยวกูวิ่งไปหาก่อนถ้าวิ่งหนี
เอ้ย โคตรวุ่นวายเลยพวกเนี้ย
ยิงมาแล้วยิงมาแล้วยิงมาแล้ว ยิงมาแล้วมันวิ่งไปไหนแล้วโอมันวิ่งหายมันวิ่งไปนู่นแล้วโอจะสลบแล้ว
นี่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 
โอ้ยจะสลบแล้วโอ
มันใกล้แล้วพี่ โอ้โห ของจริง
โอ้จะสลบแล้ว
วิ่งไล่อยู่พี่โอ้โหนิดเดียว
หมดแล้วลูกดอก
สลบเพอเออเรียบร้อยสวย ฆ่ามันไอชีเล็กเออ
หมดทุกอย่าง
สวยสวยสวยตัวเนี้ยตัวนี้ตัวโหด ฆ่าไอ้นี่ด้วยแล้วกันไอ้นี่ด้วยไอ้นี่ด้วยไอ้นี่ด้วย
ถ้ากูยิงโดนตัวอะไรวะยิงโดน หมด ทีเล็กก็ร้อยไม่เอา
กินเนื้อกี่อันวะเนี่ยอุ้ย ไม่พอวะเอาเนื้อธรรมดาไปด้วยไป เนื้อธรรมดาก็ไม่มีพี่ขอเนื้อหน่อย ฮัลโหลพี่
เฮ้ยตัวอะไรวะ
พี่เอามาใส่เนื้อหน่อยดิ
มันมาแล้ว นี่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 
พี่ไปไหนอะ เอาล่ะ
ตีไก่ฝั่งนู้นอยู่
เอาแล้วแมงป่องนี่ยังไงเนี่ยเอาให้มึงยังไงมึงยังไงแมงป่องแมงป่อง
อุ้ยเปิดกัดโดน
แมงป่อง เฮ้ยอันโลก็มาชิบหายแล้ว
เฮ้ยโอ้ระวังหมาหมาหมา
อันโลแม่งล่อไปนู่นละ
ไอสัตว์เอ้ยกลัวอะไรมึงอะฮะฮะฮะ
เออ เดี๋ยวพี่
มีอะไรอีกไหมแถวเนี้ย
ใส่อาหารมันแล้ว ผมหมดตัวละ
หมาเฮีย
ดูซิมีอะไรอีก ขโมยเนื้อละ เวล869ตึงๆม้าไฟว่ะ พวกม้าไฟ นู่นก็หมาไฟอีกแก
อุ้ยเฮียมันบินไปว่ะ
ไหนพี่ทำไรพี่จับมันเหรอ
เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยจุ๊บโอ้โห
มันจับ passive พี่มันใช้เบอร์รี่
เฮ้ยจึ๊บโอ้โหยิงดักแม่งหลบได้ มึงโดนกูละดอกเนี้ยปึ๊บ
เออ
ปึ๊บปึ๊บโดนกูละไอ้เหี้ย
ไม่เข้าเลยพี่
เฮ้ยมันขึ้นยาอ๋อนึกว่าขึ้นค่าสลบไอ้เหี้ย
ไม่ขึ้น
ทำไมตัวนี้กูขึ้นค่าสลบวะหมา
โอ้โหจบแล้วเราต้องจับ passive เท่านั้น
ไอ้ยกูจะบอกให้นะว่าตัวเนี้ยมันมุดดินได้นะโอ้
อุ้ยผมเจอกิฟฟินพี่กิฟฟิน
ไอ้ตัวที่นอนอยู่อ่ะโอ้มันมุดดินได้
กิฟฟินว่า220ไหนอะไอตัวไหน
ไอ้ตัวที่มันขดตัวนอนอยู่อ่ะน่ะมันมุดดินได้เออ
อ๋อ เวลาเล่นแล้วมันชอบหลับอ่ะดิ
ใช่ใช่แต่มันมุดดินได้อะโคตรเท่อะ
พี่ไปฆ่ามันดิเนี่ยผมจะเอากิฟฟินตัวเนี้ย
อะไรอะไร
ฆ่าทีเล็กไป เออ20,000เตะกี่ทีอ่ะ
เฮ้ยเจอมังกร
ใช่เหรอ
มาที่มังกรแล้วอ่ะเออ
มังกรเลยเหรอ
ก็นั่นแหละไวเวิร์นอ่ะกูเรียกมังกร
ไวเวอร์ มันไปไหนวะน้าเฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล มาอีกทีดิมาอีกสักทีมาอีกสักทีหนึ่งนี้ ผมว่ามันบินหนีแน่เลยว่ะกิฟฟินอ่ะ
ใช่ต้องให้พี่ยิงดอกเดียวสลบเลยอะถ้าให้พี่ยิง
นี่ไงเอามาดิพี่มาดิเร็ว ครึ่งหลอดแล้วโอ้ผมก็ครึ่งหลอดละ
ค่าสลบเท่าไหร่อ่ะ
มันตีโคตรแรงเลยว่ะ
อุ้ยโอ้โหเชี่ยแรงเกินแรงไปกูจะตายไอ้เหี้ย
มันโหดมันโหดมันโหดไอ้ตัวนี้มันโหด
แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ล่อไว้ล่อไว้อยู่เฉยยืนเฉยๆต้องยืนเฉยๆอ่ะพี่ใส่ลูกดอกแป๊บนึง
นี่ไง มาดิ ผมยืนเฉยละเอ้าโอ
เออ้
จบแล้วไปนู่นแล้ว
ไม่เหี้ยค่าสลบลงเดี๋ยวมันวนกลับมา
จะวนกลับมาจริงเหรอเราต้องออกห่างมันหน่อยวะ
เออ ค่าสลบมันลง โอ้ต้องตามมันไปอ่ะโอ้
ตามเหรอ
เออไปฝั่งนู้นเราเร็วต้องตามโอ้ตามไปดิมึงโดดได้อ่ะ
โอ้ใครจะโดดลงไปรังไวเวิร์นพี่ อุ้ยเฮีย
ไม่มึงโดดข้ามได้ไอ้เหี้ย
ไปไวเวิร์นมันเป็นตัวเลยพี่เห็นไหมน่ะ
หมายถึงว่ามึงโดดข้ามได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่น่านะไม่น่าถึงอ่ะน่าจะล่วง
เนี่ยดู หมายังโดดข้ามได้เลย
หมาโดดข้ามพี่ไปโดดตรง
ไปละ
ไปโดดตรงขอบ
ไปนู่นแล้วโอ้ยเฮียทันไหมเนี่ย
ไหนวะ
นี่ตรงกูอย่าว้าป่ะ
นู่นไงพี่เห็นแล้วเห็นแล้วกำลังไป พี่แอบยิงมาดิตอนที่มันกำลังแบบว่านี่อยู่อ่ะกินลมชมวิวอยู่อ่ะยิงแม่งเลย เฮ้ยมันจะล่วงไปในรังไวเวิร์นไหมอ่ะ
โอ้อยากจะยิงถึง อยากจะยิงถึงไอ้เหี้ย ตัวบินเราไม่มีเลยงั้นล่อได้โคตรง่ายไอ้เหี้ย
ตัวบินมีนี่ไงพี่ไออะไรนะ ชื่ออะไรอ่ะ มันชื่ออะไรธาตุไฟอะ
ลอมลงมาไอ้เหี้ย
อาเจนน่ะเออเรามีอาเจนไฟอยู่นะ หมีไฟ
อีเล็กว่ะ
ทีเล็กเวลน้อย
โอ้โห
นี่ไงมันลงมาแล้วไงพี่เนี่ยกิฟฟินเนี่ย
แม่งทำเฮ้ย มาแล้วมาแล้วเอ้ยมึงหันหัวมาหากู หันมา
รอมันอยู่นิ่งๆก่อนไหม
ไอ้เหี้ยมันไม่หันมา
รอมันอยู่นิ่งๆไหม
ขึ้นมาอีกแล้วโอ้ต้องตามโอ้ตามโอ้ต้องตาม
แถวนี้สัตว์ดุร้ายมันเยอะว่ะพี่ต้องเคลียร์อีกนะเอ้า พี่เคลียร์เอง
กูเคลียร์แล้วกูเคลียร์ไปแล้ว มึงต้องตามเลยรีบรีบตามเลย
ตามอยู่พี่ บุกน้ำลุยไฟขึ้นไปตามมัน
กูขึ้นไม่ได้กูขึ้นไม่ได้กูกำลังขึ้นอยู่ หมากูกำลังขึ้นอยู่
เดี๋ยวพี่ค่อยว้ามาเดี๋ยวพี่ค่อยว้ามา มันอยู่ไหนแล้ววะพี่เห็น เห็นเงามันอยู่แถวเนี้ย
ไม่รู้ว่า นู่นก็ไม่ใช่
โอ้ยเชี่ยแรปเตอร์มียังไงเนี่ยเรียบร้อย
เสือไลนิ่งอ่ะ
ใช่หรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวไฟไป20เอง
ไปไหนแล้วอ่ะโอ้ยเฮีย
ไปไหนแล้ววะ หาย
เธอดูดิ
หายจอดเลยพี่ ที่ผ่านแล้ว กิฟฟินหายนู่นนู่นอยู่ข้างล่าง
ไม่ โอ้ไม่มีพี่เจอ
มันอยู่ข้างล่างนู้นตรงที่เราลงมานู่นน่ะ
ไหน
ฟินอยู่นู่นน่ะ
ไหนวะกูยังไม่เห็นเลย
ตรงที่เราขึ้นมาตั้งแต่แรกอ่ะ เนี่ย ค่าสลบมัน พี่ยิงมันสลบได้จริงปะเนี่ย
อยู่ ต้องอยู่เฉยๆอะโอ้
มันก็บินวนๆอยู่เฉยๆนั่นนะเอาค้าง พี่ชิบหายละหลุด
โอ้โอ้อยู่เฉยๆโอ้
เฉยๆอะไรผมหลุดแล้วพี่
อ้าว ไอ้โอ้
ฮัลโหลพี่ พี่ว่าผมกลับมาบ้านทำไมเนี่ย
ทะเลทรายมันร้อนพายุทะเลทรายเข้า
โอ้ร้องพายุเข้าที่บ้านเราโคตรโล่ง ไหนอะพี่ลูกกาชามันอยู่ไหนอะ
ของพี่ขึ้นอะไรไม่รู้อ่ะมัน พายุเข้าอ่ะ
ไหนขึ้นตรงไหนผมไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลย ไหนพี่เป็นรูปไงอะ
เป็นรูปคนเบ่งกล้าม สีแดง
คนเบ่งกล้าม คน
และหน้าจอมัวหมดเลย
เดี๋ยวนะ อะไรวะผมไม่เห็นเคยเป็น
ฆ่าตัวตายดีกว่า เดี๋ยวดู
ใช่หรอพี่มั่ว
มีน้ำยากินอะไรฆ่าตัวตายไหม เออ
เออเอาพี่เป็นไร กาชาลงกาชาฆ่าเฉย
เออ ตายตายแล้วที หายไหมมาดูดิ
ฟื้นคืนชีพ
เออหายแล้วอ่ะหน้าจอชัดละ
พี่โดนอะไร
เหี้ยมันขึ้นอะไรก็ไม่รู้
ผมจะลองคราฟอันนี้ดูพี่เนี่ยแท่นที่ว่าบอสเกิดอ่ะ โอเคไม่ครับได้แค่2โต๊ะเองอะโอ้โหมันใช้ของเยอะว่ะพี่ ในตัวพี่มีไหมอะ Luminescence อะ
ไม่มีไม่เคยเก็บ
จบแล้ว สร้างได้แค่2อันว่ะได้เป็น ไอซ์แล้วก็สโตนว่ะเอามาก่อน
ไม่เคยเก็บไว้เลย
เอาไปวางไว้ตรงไหนดีวะ มันอาจจะทำให้บอสเกิดก็ได้นะพี่เนี่ย แท่นเนี่ย ความรู้สึกผมมันบอก
วางไว้แถวบ้านเราอะ
เอาบ้านเลยเหรอไม่กลัวสัตว์ตายเหรอ
<laughs> โอ้โหมันคงไม่เกิดบนบ้านเราหรอก
อ่ะ
ก็วางแล้วแต่โอ้ก็วางไหนก็วางเนี่ยทะเลทรายควรวางไอ้เนี่ย บนภูเขาก็ได้นะ
ผมว่าไปวางแบบตามขอบ หน้าผาแถวไหนดีวะ นะครับที่ขี่เสือก่อน
เออ
ไปขี่เสือ ที่ขี่อะไรพี่ ไปฟาร์มไหม
ยังไม่ได้ขี่อะไรเลย ยังผมไปหาที่วางก่อนก็ได้
โอเคไฟเบอร์ด้วยขาดไฟเบอร์ มันน่าใช้ที่ขี่ธรรมดานะไอเสือไฟเนี่ย หมาไฟพี่ยังโหดเลยนะน่ะ
โอ้ที่อะไรกัดกัดหลักพันหนึ่ง
ตีแรงโคตรอะ มั่ว มันตีเผา stone มันก็หลักพันดิพี่ถ้ามันตีแบบเผาธรรมดานี่แบบ
จริง
damage กระจาย
ไม่ ระเบิดเต็มที่10,000
เอาว่าไป
จริงจริงอันนี้เรื่องจริง
น้องเรื่องจริง เอาว่ะเสือไฟว่ะพี่ อย่า คือเสือไฟ มี skill อะไรปะเนี่ย ไม่มี skill อะไรเลย มีการธรรมดาแล้วก็กระโดด ปาเทคเนี่ยปาเทควะ ว่ายน้ำค่อนข้างช้านะไอเสือตัวเนี้ย แล้วผมจะเอาแท่นบอสมาวางไว้ตรงซาก ปลักหักพังแล้วกัน
เออตรงไหนก็ได้ครับพี่
เนี่ยพอสโตนไงอยู่ตรงนี้เลยเท่ดี หุยหุย หุย มันเป็นเหยื่อล่อเหรอ พี่มันนับเลขด้วยเนี่ยบอสจะเกิดแน่เลย
มั่วละ
จริงๆ45 44 43 42 41 40พี่มาหาผมดิ
ไม่ไปขี้เกียจ
เอาไงดีวะ มันเป็นแท่นอัญเชิญบอสเหรอเนี่ย แน่เลยวะเก็บขึ้นมาก่อนดีกว่า
กระตุกจังวะ
ที่เพิ่งเข้าเกมก็กระตุกเงี้ยนะ ใช่ไหม
อืม ยืนรอให้มันหายก่อน ให้กระตุก
จัดไป
มานับถอยหลังคือว่าเราดึงเครื่องไม่ได้หรือเปล่า
ไม่ใช่มันนับถอยหลังแบบว่ามันเขียนเลยว่าจะมีไอ้นี่ว่าจะมีสัตว์เกิดอะ บอสเกิดแน่นอน
อ๋อ ก็ปล่อยมันเกิดไปเด็ก
จริงไหมเนี่ยพี่จะเอาจริงใช่ไหมเนี่ย
<laughs>
เราจะเอาตัวอะไรไปจัดการนะ
ก็ได้ดูไงว่าบอลอะไร แต่การไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยมีตัวอะไรสู้ได้สักตัวไม่มีสักตัวเลย
เดี๋ยวพี่ไปกับผม
damage หลักหมื่น
เดี๋ยวพี่ไปกับผมแล้วไปวางพร้อมกันดีกว่า
<coughs>
เอาจระเข้ตัวนี้ อ้าวก็โดนกินไปซะ พี่พาผมไปหาเวลสักหน่อยดีกว่ามั้งแล้วผมเอาเสือไฟไป
ตีโคตรเบาเลยตัวพี่อะ ไม่ได้อัพ damage อัพเลือด
นะ อย่างน้อยก็พาผมแบบว่า
ใช่ งั้นเลือดมันน้อย
ให้เลือดผมแบบพอหนีก่อนไงแต่วิ่งเร็วอยู่นะเสือเนี่ย ไป เอาพี่หาย พี่โดดไปนู่นแล้วเหรอไวจังอะ speed พี่เท่าไหร่วะน่ะ
เกือบ200อะอัพ speed ด้วย
damage ผม1,000ว่ะไม่ถึงพันเนี่ย991บอกให้พี่ช่วยเวล พี่วิ่งหายไปแล้ว
โอ้ยเหี้ยสัตว์ธรรมดาแม่งเวลเยอะวะ มาเลทรายอะ
กำลังตามไปแป๊บนึง
อุ้ยจระเข้เฮ้ยเกือบโดน
อุ้ยเชี่ยเค มาไงโอ้ยเชี่ยทางผิด โดนเสือกูเรียบร้อย แม่งอยู่ดีแม่งมากัดผมเฉย มาแล้วพี่กัดมันกัดมัน ลุมมัน ลุมมัน แต่เลือดมันดีช้าว่ะ
ใช่ ตีโคตรช้าไม่ได้ช้ามาโคตรช้า
เอาพี่หายอีกอะพี่ไปไหนวะน่ะไวจังวะ
ทะเลทรายนี่ไง
พี่ก็อย่าวิ่งไวดิรอผมด้วย ไวเกิน
ก็กระโดดมามันก็ไว
หมาโหด หมาโหด หมาปุ๋ย เอาวะ
ถ้าตัวพวกนี้เรายังสู้ไม่ไหวเลยเฮ้ยหมาแดงว่ะก็ 40เอง
เฮ้ย โอ้หมา ตายไปซะหมาธรรมดาด้วยพี่ไม่ใช่หมาทาส
เออ
แต่อยากสะสมธาตุอื่นบ้างนะอันนี้ธาตุไฟเยอะอุ้ยพี่หา
นี่ไงอยู่กู
เอาด้วยเอาด้วย มา มา มาตึงๆครับ ไม่ทันพี่เลยแบบพี่แป๊บเดียวพี่ฆ่าหมดอะ ถ้าเสือแม่งกระโดดแล้วแม่งไอ้นี่ว่ะกวนดีว่ะ พี่ลองออกไปข้างนอกไหมนอกทะเลทรายเลยไหมเผื่อเจอพวกไอ้อะไรนะหนอนอะไปไหม ข้างนอกเลยอะ
ก็นี่ไงเราอยู่ทะเลทรายแล้วนี่
ไม่นอกแบบว่า โล่งๆอะที่โล่งๆอะไปดูไหม เผื่อเจอ
ไม่มีดิเหี้ย
นี่แหละออกมาข้างนอกนี่แหละ
ไม่มีเออ
เผื่อเจอหนอน
มันไม่มีตัวโหดๆอะไรดีข้างนอก
นี่ทีเล็ก ทีเล็กนี่
ทีเล็กเวลน้อยไอ้เหี้ย
ลองข้ามดิ เออ ผมอัพเลือดไปอีกดีกว่า พอก่อนเหลือ damage ผมเปิดโปรแกรมอันนี้แป๊บนึงพี่ โปรแกรมช่วยอัพ โอเคโอ้
พวกตัวนี้เวลเยอะว่ะ
อุ้ยงูตัวใหญ่จังอ่ะ
480
เฮ้ยพี่ไม่จับเหรออันโลเหรอ
เนี่ยไม่เอาเออ
อุ้ยนี่ไงหนอนไอหนอนยักษ์ นี่ไงเวลหนึ่งจะได้เวลเยอะ
หนอนโง่ไอ้โอ้ไม่ได้เวลหรอกไอ้เหี้ยหนอนอ่ะโคตรกากเลยอะ
ใช่เหรองู14เวลเลยนะ
เออ 14เราฟาร์มมาตั้งนานแล้วไอ้เหี้ยเพิ่งมาเจอหนอนเมื่อกี้
ไม่เมื่อกี้ผมเพิ่งอัพหมดไปพี่แล้วผมก็มาฆ่าไอ้หนอนเมื่อกี้
เอาเหรอ งูแม่งอยู่ข้างนอก
หนอนแม่งมาไงวะเฮ้ยเชี่ยงู งูแล้วไง งูแล้วไง เฮ้ยอีแรงเหรอเฮ้ยไม่เอาแรงไม่กัดคน งูเหรอ ไหนวะ โอ้ยติดขอบติดคือ ข้างนอกงูมันเยอะว่ะพี่ งูธรรมดาซะด้วย ทะเลทรายก็ยังไม่มีอะไรอีก หมีไฟโอ้โหเวลแค่20โคตรง่อย ง่อยก็ตายไปซะ
โอ้ยอยู่ไหนนะ
ผมลองเดินดูไม่เจอตัวอะไรน่าฆ่าเลยอย่างเจอไททันก็ยังดีนะ พี่ลองวิ่งดูเผื่อเจอตัวใหญ่ๆน่าฆ่า เรียกผมแล้วผมว่าไป
วิ่งมาทั่วอะไรหมากูวิ่งไวสัตว์
เจอแต่ทีเล็กกัน พี่เห็นผมด้วยเหรอ
โอ้ ทีเล็กไม่ไหววะเนี่ยเลือด100,000
เลือดแสนเลยเหรอ
กัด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  เลือด300เลือดเป็นแสนนะ
เนี่ย ยังน่าจับด้วยเยอะ แต่เราอุ้ยทีเล็กไฟยังไม่มีเลยนะพี่บ้านเราอ่ะถ้าเจอเวลเยอะก็น่าจับอยู่นะ
300เอง
เอาสัก400-500ขึ้นไปอ่ะค่อยเอาเดี๋ยว
<laughs> เจอน้อยจัดเลย
อันโลไฟเลเวล100ว่ะ
นอกแบบ
ไม่เท่าไหร่ เฮ้ยพี่ผมเจอหนอนยักษ์ว่ะพี่ฆ่าไหม
เอาเลยเข้าเลย
โอเค
เหยียดว้าไปอยู่ไกลได้
เออ
มาเดินหาตัวโหด
เมื่อกี้เห็นมันแวบๆอยู่แถวนี้ หนอนยักษ์
เจอทีเล็กอีกแล้ว หาทีเล็ก
อัลโลเวล220
มันอยู่ด้วยกันเลยเว้ยทีเล็กกับโล
หนอนยักษ์ด้วยหนอนยักษ์ด้วยหนอนยักษ์เหรอ เออฆ่าหมดโอ้11ขั้น เอาเลือดไป 45เลยว่ะ 450,000ใช่ไหมเนี่ย เออ450,000แล้วพี่แค่นี้ก็ถึกแบบไม่รู้จะถึกยังไงแล้วเนี่ย
โดนบอสทีเดียวตายเนี่ย
โอ้โหเกินผมให้ damage บอสเต็มที่ก็10,000แหละเอา บอกให้
ไอ้เหี้ยไม่คุยถ้าบอสอัญเชิญอ่ะ damage เกินหมื่นอยู่แล้ว
ผมว่า10,000แหละ
ถ้าบอสอัญเชิญนะ
อ่ะอัญเชิญเลยดีกว่ามั้ง ผมว่าเริ่มตึงแล้ววะ เลือดพี่ไปเท่าไหร่ละตอนเนี้ย
ไม่ได้อัพเลือดเลย 200,000เท่าเดิม
อุ้ย พี่ทีเล็กไฟไป580
ขี้เกียจ
อ๋อทำไม
ขี้เกียจมาเวล
อะไรนะหมายถึงอะไร
ไม่หมายถึงขี้เกียจเอามาเวลที่บ้าน
ไม่ใช่จับไว้ก่อนเรา
ยังไม่ได้เวลเลย
ไม่มีทีเล็กไฟเลยบ้านเราอะ
ตอนนี้เท่าไหร่600แม่งป่องไอ้เหี้ย
ตัวอะไรอะ เมกาโลซอรัส
ผมก็เอาม้ามาจับเลย
เออผมไม่เนี่ยดิแต่ผมจำที่ไม่ได้ไงถ้าผม warp กลับอะ
อ๋อแป๊บนึง
ให้พี่ไปใส่ tag ม้าหน่อยได้ปะล่ะ อุ้ยหนอน
ได้
หนอนใช่ไหมว่าแล้วหนอน ผมก็ต้องอัพ stat ม้าใหม่ด้วยเนี่ย เออแต่ว่าสัตว์เวลเยอะอะแล้วหายากเนี่ยดีนะผมชอบว่ะ
ใส่ ใส่แล้ว
หายากๆอะมันแลแบบสนุกหน่อยไง
ตัดมากากไปอะ
ม้าธาตุแอร์ม้าเผาแอร์
damage ยังต่ำ เราเคยเล่นเล่น damage โหดๆไงแล้วมาเล่น damage น้อยๆมันเฉยๆอะสำหรับพี่อะ กลัวตอนเราตีกันหลักแสนหลักล้านเงี้ยแล้วมาเล่นตีอยู่หลักหมื่นเลยสัส ใส่ไปแล้วเรียกมาดิ
เรียกมาแล้วพี่เนี่ยตอนนี้ผมอยู่บนม้าแล้วผมอัพ stat ม้าใหม่ก่อน โอ้50ขั้น เลือดรีโคตรไวเผาแอร์รีเลือดไวว่ะพี่โคตรดีอ่ะ อัพเลือดไปเลย เท่าไหร่วะ เป็น10 100 พัน 250,000ที่เหลือ damage โอเค
อันนี้ไป300กว่าอันนี้ไป300กว่าค่าทิ้งเลย
แต่ทีเล็ก ได้เลยพี่ตัวนี้อยู่กับผมนี่ตัวเนี้ย
นี่โดนกูโดนกูโดนกู โดนกูโดนกูโดนกู
อุ้ยชูยอู้โอ้ดอกละพันพี่ดูให้หน่อยดิว่ากี่ทีสลบอ่ะพี่ดูให้หน่อยได้ปะ
โอ้เตะไปเลยเรื่อยๆเลย อีกนาน
มันกัดแรงอยู่นะ ดอกละพันพันพันโอ้กัดดอก4,600
อีกนานกูบอกเลย
เฮ้ยมันหนีมันหนีแล้วพี่
เอออีกประมาณ4 ที สี่ถึง5 ทีอ่ะ
เฮ้ยเฮีย วิ่งเร็วจังอะเฮ้ยหนุ่ม วิ่งเร็วกว่าม้าผมได้ไง วิ่งเร็วกว่าม้าได้ยังไงพี่มีทีเล็กตัวอื่นด้วยวะ
เฮ้ย กิฟฟิน
พี่ฆ่าทีเล็กตัว
เวส
พี่ฆ่าทีเล็กตัวที่มันตามผมให้หน่อยได้ไหมเนี่ยอุ้ย
อะไรวะ
มันมีทีเล็กวิ่งตามผมอะกลัวมันกัดโดนกันอะ
เฮียกิฟฟินว่ะ
เดี๋ยวไปจับมันด้วยดีปะล่ะ
จับยังไงวะมึงเตะไม่กี่ทีแม่งก็บินหนีนะ
เออ เออพี่กัดโคตรแรง ไอทีเล็กตัวนี้มันโดน
กิฟฟินกิฟฟินกิฟฟิน กิฟฟินตึง
นี่ไงเรียบร้อย
ๆเดี๋ยวมาดูกิฟฟินดิไปทางไหนวะกิฟฟินกูลืมละ
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูลืม
เวลเยอะไหมอ่ะที่พี่เจออ่ะ
ทางไหนอ่ะไอ้เหี้ยชิบหายละ นี่ไงเจอแล้ว
เดี๋ยวผมไปแป๊บนึงนะเดี๋ยวจับทีเล็กตัวนี้ก่อน วันนี้เวลาหมดลงแล้ว หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับคลิปที่ผมทำ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย